อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ วันนี้มาทาหน้ากันต่อนะคะ ทำให้คนเราชอบแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ก็ชอบแบบนี้ โอ้นะคะ เป็น เพิร์ล นอริช ครีม นะคะ ของ คังเซนนะคะ สินค้าคังเซนนะ แบบนี้เนาะ เป็นครีมไข่มุกนะคะทุกคน ครีมไข่มุกของคังเซนเนาะ หนึ่งกระปุก สองกระปุก ใช้เยอะค่ะ ไม่ได้ใช้น้อยๆนะนี่ 3กระปุกเลยนะคะ ของคังเซนนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นว่าคังเซนเป็นยังไงมั่งเนาะ เนี่ยค่ะ สีครีมเขานะคะ เป็นครีมไข่มุกเนาะ ครีมไข่มุก ตัวนี้นะคะ ทาแป๊บนิดนึงก็โอเคแล้วนะคะ ของคังเซนเนี่ย ไม่ต้องมาก ครั้งเดียวแต้มๆนะคะ นี่นะคะ ใช้เองค่ะ กระปุกนี้เกือบ 1,000 บาทเลยค่ะ อีกขาดอยู่บาทเดียวก็1,000แล้วมั้ง พี่สาวเป็นคนขายนะคะ แล้วก็หลายคนมากในบริษัท ในบ้านนะคะ พี่ ลูกพี่ลูกน้องเขาเป็นคนขายคังเซนเนาะ ถ้าเราไม่มีตังค์เยอะ ก็เลือกใช้ตัวอื่นได้นะคะ ของคังเซนเนาะ เกลี่ยแบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ดูออกมาดีเลยนะคะ สำหรับใช้ตัวเดียวนะคะ ใบหน้าก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ วาวฉ่ำวาวทันทีนะคะ มันเป็นครีมไข่มุกเนาะ ของคังเซนนะคะ เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณาอะไรเราหรอกนะ ใช้แบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราได้ใช้อะไรบ้างนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องไปใช้แป้งใช้อะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้มากมายค่ะ เป็นคนชอบใช้ ใช้แล้วมันเป็นความสุขของเราด้วย แล้วมันปกป้องทำให้หน้าเราขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ดูสะอาดอะ ดูสะอาดดูดีนะคะ แต่ถ้าเราจะใช้กันแดด เราก็จัดกันแดดตามลงไปเลยค่ะ กันแดดแบบหลอดก็มีนะคะทุกคน ใช้แบบหลอดเล็กๆที่มันพกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆเลยค่ะ เราจะใช้แบบไหนดีวันนี้นะคะ จะเอากันแดดตัวนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ ใช้นีเวียอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ 50 นะคะ นีเวียตัวนี้ เป็นซันเซรั่มนะคะ แต้มลงไปใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ใบหน้าของเราเป็น ฝ้าแดดหรือว่าโดนแดดเผานะคะ บีบมันเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่นะ ใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ คนที่อายุเยอะแล้วควรใช้ ยิ่งถ้าเราตรงไหนที่โดนแดดมากๆนะคะ ใช้เลยค่ะ คนที่ใช้กันแดดแล้วแพ้ ใช้นิดเดียวก่อนนะคะ วันแรกๆนะ แล้วก็อย่ารีบตากแดดไวนัก จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือวันนี้ใช้แบบนี้นะคะ นี่เลย สองตัวนี้ แต่ละอย่างใช้เกือบหมดแล้วค่ะ ใช้จนเก็บตลับไว้เอาเพื่อไว้ให้ ไปใส่ครีมตัวอื่นที่เราต้องการจะใช้มันเนาะ เห็นไหมคะ มันจะปกป้องดูแลผิวเราได้อย่างดีเลยค่ะ ตอนที่ป่วยหนักนะคะ แถวนี้เป็นแผลไปหมดเลยนะคะ เป็นตุ่มขึ้น ร่างกายของเรา อายุมากขึ้นนะคะ เป็นไปทั่วแหละค่ะ เป็นทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะ มาเป็นสมัยที่ยังวัยรุ่นร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกอย่างก็ดีหมดเลยเนาะแต่พอสักพักหนึ่งมานะ ทำให้เราเข้าใจเลยค่ะว่าอุ้ยมันทำให้เรานี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ นี่ค่ะ ใช้เข้ากันดีมากน่าดูเลยนะ กันแดด ถ้ามันจวนตัวจริงๆไม่มีอะไรใช้กันแดดกับครีมไข่มุกนะคะ แล้วมันก็จะออกมาหน้าฉ่ำวาวนะคะ ทำให้เรามีโอกาสได้ ซื้อนะคะมาใช้ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเซรั่มนะคะ SPF 50 PA บวกบวกนะคะ Instant Aura Serum นะคะ Protect and White นะ ของ Nivea นะคะ มันมีบรรจุ 30 มิลลินะคะ เยอะเลยนะคะ 30 มิลลินี่ถือว่าเยอะมากนะคะ นี่ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอย่างน้ำเป็นเซรั่มเนาะ ถ้าเราไม่อยากใช้เข้มข้นเหนอะหนะนะ ตัวนี้แน่นอนเลยไม่มีเหนอะหนะเลยนะคะ มันจะทำให้หน้าเราฉ่ำวาว มองดูแล้วแลดูหน้าสดใสนะคะ มันสร้างความสดใสให้ตัวเราได้ แล้วเราก็ กดครีม โลชั่น จัดการพออาบน้ำเสร็จนะคะ แถว มือแถวแขนเรานะคะ ทำให้มันโอเคขึ้นมาเนาะ แล้วเราจะได้ เป็น Protect นะคะ Protect Sun นะคะ Protect นี่คือการปกป้องดูแลนะคะ Protect Sun เนาะ เขาเขียนภาษาอังกฤษว่า Protect นะ เห็นไหมคะ ทำให้ขาวกระจ่างใสนะคะ กันเมคอัพเยิ้มด้วยนะใน 8 ชั่วโมง กันเมคอัพเยิ้มด้วยนะคะ ถ้าเมคอัพเยิ้มๆนี่ดีมาก กันไม่ให้เยิ้มเลยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแต่งหน้านะคะ ถ้าเราไม่แต่งหน้าก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะแต่งหน้าออกไปเราก็แป้งพับนะคะ แป้งพับเกลี่ยๆหรือว่าแป้งฝุ่นที่เราใช้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีแป้งฝุ่นแบบกันแดดด้วยนะ แป้งฝุ่นตะเป็นกระปุกเล็กๆนะคะ เอามาใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้แป้งพับอะไรก็ได้นะคะ แล้วผมของเราก็ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันใส่ผมนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคนหยอดมา1หยอด นะคะ หยอดหนึ่ง ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ลูบผมตรงที่มันแห้งๆนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะกลิ่นกุหลาบ ไปไหนก็ไม่ต้องใช้น้ำหอม เพราะว่าผมเราเนี่ยมันจะเหม็นเขียวๆหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ใช้อะไรที่ มันหลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้ว มันเหงื่อเราออกเนี่ย มันจะเหม็นกลิ่นตามอาหารที่เรากินอ่ะ เรากินอะไรกลิ่นมันก็จะออกมาแบบนั้นนะคะกลิ่นเหงื่อสำหรับคนที่มีร่างกายเป็นคนอายุมากเท่าเราเนี่ยนะ มันจะต้องมีการใช้อะไรที่ทำให้ เรามีกลิ่นออกมาเป็นสะอาดมากๆหน่อยนะ จริงๆนะ คือมันไม่ใช่เคล็ดลับหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องของอายุของร่างกายสังขารเราเนาะ แล้วเราก็จัดเตรียมไว้ว่าเราจะใช้อะไรต่อไปวันวันหนึ่งนะคะ พวก พับแบบนี้ต้องมีเยอะๆนะคะ มีเยอะๆ สัก 3-4 อันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ 3 อันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็พอเสร็จแล้วเราใช้เราก็เอามากดๆที่หน้าหน่อยนะ กด ถ้ามันฉ่ำวาวเกินไปนะคะ ก็ซับๆอันสักหน่อยโดยที่ไม่ต้องใช้แป้งก็ได้นะคะ เนี่ยเท่ากับว่าวันนี้ เราก็มีตัวนี้นะคะ ใครใช้คังเซนอยู่น่าจะเป็นขวัญใจคังเซนนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ ครีมไข่มุก ของ คังเซนนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นโคคูนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ใช้แล้วทำให้หน้าเราฉ่ำนะคะ แล้วแปะครีมกันแดดตามเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ จาก Comonbungalow อ่าวไทย Channel บ๊ายบาย